ในการเยือนอิสราเอลในอนาคต ทอมกล่าวว่าพวกเขาจะไปที่อามิริมอีกครั้งและใช้เวลาอยู่ที่นั่นมากขึ้น ในการสื่อสารเดียวกันนี้ พวกเขาถามทอมเกี่ยวกับเมกิดโดและได้รับคำตอบที่น่าสนใจ การตั้งถิ่นฐานครั้งแรกเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คิดโดยทั่วไปเมื่อ 9,228 ปีก่อนคริสตกาล จากนั้นกลุ่มผู้อพยพกลุ่มหนึ่งได้มาจากแดนไกลในเวลาที่ความโกรธเกรี้ยวของเราถูกทำลายล้างวลีที่จะอธิบายในภายหลัง มันเป็นฐานที่มั่นของผู้ที่อยู่ในความจริง แต่ผู้ที่ต่อต้านพยายามทำลายมัน เมกิดโดมาเกี่ยวข้องกับอามาเกดดอนได้อย่างไรแอริจาถาม เราไม่ได้อธิบายแล้วหรือว่าคนที่ต่อต้านพยายามทำลายอาณานิคมซึ่งเป็นแก่นแท้ของความจริง มันทำให้เกิดความสั่นสะเทือนในพื้นที่ และนี่คือพื้นที่แห่งการต่อสู้เสมอ ทั้งทางกายภาพและในทรงกลม สิ่งที่ทำให้ฉันสับสนแอนดรียกล่าวคือมีการกล่าวถึงออมเกเดนเพียงเรื่องเดียวในพระคัมภีร์ และนั่นเกือบจะเป็นการอ้างอิงที่ผ่านไปแล้ว เราไม่ได้ควบคุมสิ่งที่ผู้ชายใส่ไว้ในพระคัมภีร์ของคุณทอมกล่าวจำไว้ว่ามีพระคัมภีร์บางส่วนที่ไม่ได้อยู่ในพระคัมภีร์ของคุณ ในการสื่อสารหลายครั้งในช่วงเวลานี้ ทอมย้ำว่าพวกเขาจะต้องออกจากอิสราเอลภายในวันที่ 11 ธันวาคม และ 3 วันก่อนวันที่นี้ แอริจากล่าวถึงในช่วงการสื่อสารว่าพวกเขายังไม่สามารถครอบคลุมอิสราเอลทั้งหมดในการเดินทางของพวกเขา และถามว่าพวกเขาควรขยายเวลาการพำนักเพื่อดำเนินโครงการให้แล้วเสร็จ ทอมกล่าวว่าพวกเขาไม่ควรออกเดินทางช้ากว่าเที่ยงวันของวันที่ 12 อย่างแน่นอน และพวกเขาก็ทำสำเร็จเพียงพอแล้วที่จะประกันเสถียรภาพในสถานการณ์ตะวันออกกลางเป็นเวลา 3 เดือน แต่พวกเขาควรจะวางแผนที่จะกลับมาในเดือนกุมภาพันธ์ สิ่งนี้ทำให้แอนเดรียนึกถึงรายงานที่เขาเพิ่งอ่านในหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับสุนทรพจน์ของกษัตริย์ฮุสเซนแห่งจอร์แดนที่เตือนว่าสงครามในตะวันออกกลางอาจพัฒนาไปตามสัดส่วนของดาวเคราะห์ และเน้นย้ำถึงความสำคัญของการทำงานเพื่อสันติภาพในพื้นที่ บางส่วนของคำพูดเกือบจะเป็นคำต่อคำในสิ่งที่คุณพูดกับเราจานเรียบอกกับทอมคุณมีอิทธิพลโดยตรงต่อเขาหรือไม่ เราไม่ได้ คุณมีทอมกล่าวเราไม่ได้อธิบายแล้วหรือว่าคุณมาที่นี่เพื่อรักษาเสถียรภาพของผู้นำ และคุณมีรัศมี 1,500 ไมล์ของคุณ ใช่ เราเข้าใจสิ่งเหล่านี้แอนเดรียพูดแต่ฉันคิดว่าคุณต้องเคารพความสุภาพเรียบร้อยของเรามันยากสำหรับเราที่จะเชื่อว่าเราสามารถมีอิทธิพลเช่นนั้นได้ เราจะอธิบายอีกครั้งทอมพูดด้วยน้ำเสียงอดทนตามใจชอบจนเริ่มคุ้นเคยเมื่อโครงการมีความสำคัญและเราขอให้คุณสละชีวิตส่วนตัวของคุณและดำเนินโครงการต่อ คุณแต่ละคนจะมีพวกเรา3คนอยู่กับคุณ ไม่เห็นสิ่งที่ทำสำเร็จเลยหรือ คุณไม่สังเกตหรือว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่คุณได้ไปในพื้นที่หนึ่งแล้ว คุณไม่เห็นหรือว่ายังมีชนชาติอาหรับจำนวนหนึ่งที่ตอนนี้เริ่มอ่อนน้อมถ่อมตนและเข้าใจชนชาตินี้แล้ว คุณไม่เห็นหรือว่าในประเทศอาหรับบางประเทศพวกเขากลัวว่าอาหรับจะเริ่มเข้ายึดครองและควบคุมพวกเขา ตอนนี้พวกเขากำลังหันความสนใจไปที่ปัญหาภายใน แอนเดรียกล่าวช่วงนี้งานเรายุ่งมากจนต้องเก็บรายละเอียดทั้งหมดให้ทัน แต่ขอบคุณที่ใส่เราไว้ในภาพ ในวันสุดท้ายของพวกเขาในอิสราเอล วันที่ 10 ธันวาคม พวกเขาวางแผนการเดินทางที่จะครอบคลุมส่วนต่างๆ ของประเทศที่พวกเขายังไม่ได้ครอบคลุมให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ พวกเขาออกจากเทลอาวีฟแต่เช้าตรู่และในเวลาเช้าตรู่พวกเขาอยู่ที่เมืองเฮโบรนซึ่งพวกเขาไปเยี่ยมที่ฝังศพของอับราฮัม พวกเขาไปเบธเลเฮมเพื่อรับประทานอาหารกลางวัน จากนั้นจึงขับรถไปเยี่ยมชมเมืองเยริโคและทะเลเดดซี ในความมืดมิด พวกเขาขับรถลงใต้ไปตามถนนเลียบทะเลเดดซี จากนั้นตัดข้ามแม่น้ำเนเกฟอไปยังเบียเชบา ซึ่งพวกเขาวางแผนที่จะข้ามไปยังถนนเลียบชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และขับรถตรงกลับไปยังเทลอาวีฟ พวกเขาออกไปจากบีร์ชีบาได้ไม่นานนักเมื่อฟิลลิสมองเห็นแวบหนึ่ง เธอบอกว่ามีบางอย่างผิดปกติกับยางที่ล้อหน้าขวา จอห์นดึงขึ้น และเขาแอนเดรียและลีออนซึ่งมากับพวกเขาอีกครั้ง ได้ตรวจดูยาง แต่ก็ไม่พบข้อบกพร่องใดๆ จอห์นรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อย เพราะเขาสงสัยว่าฟินลิสพูดแบบนั้นเพื่อชะลอการขับรถของเขา ด้วยระยะทางที่ไกลมากเพื่อครอบคลุม เขามักจะขับรถเร็วกว่าที่ฟินลิสรู้สึกสบายใจตลอดทั้งวัน และเธอก็บอกหลายครั้งว่ารู้สึกไม่สบายใจ แต่จอห์นเพียงให้ความสนใจคร่าวกลาง เพราะเขารู้ว่าเขาขับรถอย่างปลอดภัย ไม่นานหลังจากที่พวกเขาเดินทางต่อหลังจากตรวจดูยาง จอห์นชนขอบถนนอย่างไม่ระมัดระวัง และห่างออกไปอีกไม่กี่ไมล์ เขาก็รู้สึกถึงแรงดึงที่ส่งสัญญาณว่ายางแบน โชคดีที่มันไม่ใช่การระเบิด แต่เป็นเพียงการรั่วไหลเนื่องจากขอบล้อได้รับความเสียหายเมื่อเขาชนขอบถนน ล้อหน้าขวาได้รับความเสียหาย เห็นได้ชัดว่าฟินลิสมีแฟลชที่สามารถรับรู้ล่วงหน้าได้ พวกเขาเปลี่ยนวงล้อและเดินทางต่อไป พวกเขาอยู่ห่างจากเทลอาวีฟประมาณ 35 กิโลเมตร เมื่อพวกเขาเจอพายุที่รุนแรงมากและทันใดนั้นพร้อมกับเกิดฟ้าผ่าที่สว่างเป็นพิเศษ เครื่องยนต์ของรถก็ดับลง จอห์นพบสถานที่ที่เหมาะสมในการออกนอกถนนขณะที่รถแล่นจนหยุดนิ่ง เขาพยายามสตาร์ทเครื่องยนต์หลายครั้ง แต่สตาร์ทไม่ติดเลยสักครั้ง เมื่อนึกถึงเหตุการณ์ที่แอนเครีเมื่อหลายวันก่อน เขากล่าวว่า คราวนี้เราควรจะทำยังไงดี ฟินลิส ฉันไม่เห็นคริสตจักรใดเลย ฉันเดาว่าเราควรนั่งสมาธิที่นี่ดีกว่าฟินลิสกล่าว พวกเขาทำตามที่เธอแนะนำเป็นเวลา5 นาที จากนั้นจอห์นพยายามสตาร์ทเครื่องยนต์อีกครั้ง แต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฟินลิสคิดว่าจำเป็นต้องมีการทำสมาธินานขึ้น แต่อันดอริจาแนะนำว่าเธอควรเข้าสู่ภาวะมึนงงและพยายามค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้น เธอทำเช่นนั้นและได้ข้อมูลว่ามีการต่อสู้ครั้งใหญ่เกิดขึ้นในทรงกลมและเพื่อที่จะส่งพลังงานความช่วยเหลือไปยังพลังแห่งแสงพวกเขาควรนั่งสมาธิทันทีเป็นระยะเวลานานขึ้น ฟินลิสออกมาจากภวังค์และนั่งสมาธิต่อไปอีก 20 นาที ในระหว่างการทำสมาธินี้ จอห์นยังคงเห็นภาพคนสองคน ชายและหญิง คนหลังมีใบหน้าขาดวิ่นอย่างมากราวกับว่าเธอประสบอุบัติเหตุ หลังจากผ่านไป 20 นาที จอห์นก็ลองสตาร์ทอีกครั้ง คราวนี้เครื่องยนต์ดับทันที และในอีกครึ่งชั่วโมงพวกเขาก็กลับมาที่เชอราตัน ไม่ใช่แค่ฟินลิสเท่านั้นที่รู้สึกรำคาญกับวิธีที่จอห์นขับรถระหว่างการเดินทาง คืนนั้นทอมตีสอนเขาอย่างรุนแรงโดยบอกว่า แต่เพื่อปกป้องฮูฟอร์และออเทียคุณจะไม่ได้มีชีวิตอยู่บนโลกทางกายภาพอีกต่อไป แต่คุณจะถูกส่งกลับมาพร้อมกับพวกเรา มีการทุ่มเทพลังงานจำนวนมากเพื่อปกป้องพวกเขา ซึ่งอาจนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้หากจอห์นไม่ได้เอาชีวิตพวกเขาไปเสี่ยง เราไม่สามารถสิ้นเปลืองพลังงานของฮูฟอร์หรือของออเทียหรือของคุณสามคนเพื่อปกป้องคุณจากความโง่เขลาของคุณเองทอมตำหนิเขา สำหรับการหยุดรถ นั่นเป็นงานของวอลเทียเช่นกัน ในช่วงเวลานั้นจำเป็นต้องใช้พลังงานจากทั้งสามคน มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในยุทธการอาร์มาเกดดอนไหม แอริจาถาม การต่อสู้แห่งอาร์มาเกดดอนอยู่ระหว่างสิ่งที่คุณเรียกว่าบุตรแห่งแสงสว่างและบุตรแห่งความมืด แต่จำไว้ว่ามันส่งผลกระทบต่อดาวเคราะห์ทางกายภาพด้วยทอมกล่าวผู้ที่ต่อต้านได้กำหนดสถานการณ์เพื่อช่วยเหลือผู้ที่พวกเขาทำงานผ่านบนโลกทางกายภาพ มีความยากลำบากในการป้องกันที่โรงไฟฟ้ายอฟแม้ว่าจะมีผู้เสียชีวิต2คนในกระบวนการนี้ก็ตาม ตอนนั้นพวกเขาไม่ได้ตระหนัก แต่จุดที่รถจอดอยู่ใกล้ๆ กับยอฟนะ ทอมกล่าวว่าสถานการณ์ทั้งในทรงกลมและบนโลกขณะนี้มีเสถียรภาพแล้ว และพวกเขาจะสามารถออกเดินทางได้ตามแผนที่วางไว้ในวันรุ่งขึ้น ขอให้เราสวดภาวนากับคุณสัก10 นาทีทอมกล่าวสรุปพวกเราทั้ง12คนจะสวดภาวนาด้วยกัน จากนั้นเราก็จะปิดและจากไป และคำอธิษฐานที่พระมองทรงมอบให้พวกเขา ซึ่งเป็นบทสรุปของสาระสำคัญของการสื่อสาร จะเป็นข้อสรุปที่เหมาะสมสำหรับบทนี้ เราอธิษฐานขอให้ลูกหลานของชนชาติอิสราเอลมีสันติสุขภายในตนเองและตระหนักว่าพวกเขามาจากไหน เราอธิษฐานขอให้อารยธรรมทั้งหมดของจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับความสมดุลของจักรวาลได้รับความเข้มแข็งและสันติสุขภายในเพื่อดำเนินงานที่พวกเขามุ่งมั่นต่อไป เราอธิษฐานขอให้สิ่งมีชีวิตทางกายภาพของดาวเคราะห์โลกเข้าสู่สภาวะของการรับรู้และความเข้าใจเพื่อให้ดวงวิญญาณของพวกเขามีวิวัฒนาการเพื่อยกระดับของดาวเคราะห์โลกและชำระล้างสวรรค์รอบๆดาวเคราะห์โลกเพื่อให้จักรวาลสามารถก้าวหน้าได้ เราอธิษฐานขอให้สิ่งมีชีวิตและอารยธรรมเหล่านั้นที่ต่อต้านสิ่งที่เราทำมาสู่แสงสว่างแห่งความเข้าใจ เพื่อที่พวกเขาจะได้สมดุลอย่างสมบูรณ์แบบด้วย เราอธิษฐานขอให้วันนั้นมาถึงในไม่ช้า เมื่อทุกคนในจักรวาลมีความรู้และความเข้าใจที่จะทำให้พวกเขาสมบูรณ์ เราสวดอ้อนวอนขอความเข้าใจระหว่างเรา และขอความเข้มแข็งที่จำเป็นเพื่อเราแต่ละคนสามารถนำทางผู้อื่นให้กลายเป็นสัตว์ภาวะที่ดีพร้อมได้ เราอธิษฐานขอให้ดวงวิญญาณของชนชาติอิสราเอลถูกนำออกมาจากความมืดและสู่แสงสว่าง บทที่ 7 การเปิดเผย เราสงสัยว่าคุณจะถามเมื่อไรทอมพูดเมื่อแอริจาถามว่ามีความเชื่อมโยงระหว่างอารยธรรมนอกโลกกับตำนานของแอตแลนติสหรือไม่ นี่คือในเดือนพฤศจิกายน ก่อนการเดินทางไปตะวันออกกลางครั้งแรก มีอีกสองเซสชันที่เน้นไปที่ประวัติศาสตร์โบราณและแอตแลนติสเป็นส่วนใหญ่ระหว่างที่อยู่ในอิสราเอล และที่ผมเลื่อนการเขียนมาจนถึงตอนนี้เพื่อรวบรวมเนื้อหาทั้งหมดไว้ในที่เดียว ทอมอธิบายแอตแลนติสเพื่อตอบคำถามของแอนเดรียว่า เป็นอารยธรรมที่กำเนิดโดยกลุ่มผู้อพยพจากอากซูมันเจริญรุ่งเรืองมาเป็นเวลาหลายพันปีและมาถึงจุดสิ้นสุดอย่างกระทันหันเมื่อประมาณ 11,000 ปีก่อนคริสตกาล มันทอดยาวจากกรีซไปยังอเมริกา ชื่อแอตแลนติกแท้จริงแล้วเป็นการคอร์รัปชัน และควรเป็นที่รู้จักในนามอารยธรรมอันเทียน เพราะผู้คนในแอตแลนติกมีอารยธรรมแห่งอันเตอา คุณช่วยเล่าให้เราฟังถึงระดับอารยธรรมที่ชาวอันเทียนได้รับมาหน่อยได้ไหมแอริจาถามความสำเร็จที่โดดเด่นของพวกเขาคืออะไร ในด้านสิ่งที่คุณเรียกว่าการแพทย์ พวกเขาเหนือกว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในขณะนี้มาก นอกจากนี้ความรู้ด้านอิเล็กทรอนิกส์ของคุณยังถือว่าดั้งเดิมเมื่อเทียบกับความรู้ของพวกเขา และรู้วิธีใช้จิตใจในการเคลื่อนย้ายสิ่งของและเคลื่อนย้ายตัวเอง หากไม่ต่ำกว่าเอวของพวกเขา พวกเขาก็มักจะประสบปัญหา มันจะเป็นอารยธรรมที่ดี